อ่า
ไปขายเศษเหล็กไปหรือไปปลูกต้นไม้ก็ได้
หมายถึงว่าเอารถไปปลูกต้นไม้
ใช่หรือเครื่อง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 ออกเปิกเปิกโยนขายเจ๊กไปขายแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ซะ
แรง ก็มันชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ
ความชอบเราไม่เหมือนกันแล้วเราชอบขับอย่างเงี้ย
เพื่อนพูดหยอกหรือเปล่า
เขาด่าด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไม่หยอกเลยคือเอาจริงเลย
สวัสดีครับ เอส Moto Thailand ครับวันนี้พี่เอสยังอยู่ที่ภาคกลางอีกหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้พามาดูรถแรงในตำนานแล้วก็เป็นรถที่อยู่ในกระแสเมื่อปีที่แล้วลากจนมาถึงปีนี้ครับแต่ว่ารถคันนี้ครับเป็นสไตล์แต่ง เก้าสิบ นะฮะและรถคันนี้เจ้าของบอกเปรยๆก่อนเข้ารายการว่าเป็นรถที่เพื่อนเคยพูดแรงใส่ไว้พูดแรงชนิดที่บอกว่าอาจจะตัดเพื่อนกันเลยก็ได้บางครั้งนะครับสังคมรถแรงกับไม่แรงมันไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นเจ้าของพร้อมที่จะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังรวมถึงไปดูรถคันนี้ว่าสภาพสวยไหมเป็นรถในตำนานในสมัยก่อนซึ่งปลุกชีพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูในวันนี้ไปชมรถคันนี้กันเลยนะครับ เจ้าของอยู่ตรงนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อไนท์ครับ
ในไอที่บอกว่าเกริ่นมาตั้งแต่ต้นคลิปนี้จริงปะ
จริงจริงทุกอย่างคือดูถูกว่ารถมึงไม่แรงหรอกอ่าสู้คนอื่นเขาไม่ได้ไปขายเศษเหล็กไปหรือไปปลูกต้นไม้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไง อ่า หมายถึงว่าเอารถไปปลูกต้นไม้
ใช่หรือเครื่อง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 ออกเปิกเปิกโยนขายเจ๊กไปขายแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ซะ
แรง เขาพูดเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่นานเลยครับไม่ถึงปีด้วย
ไม่ถึงปีด้วย
ใช่
ไหนขับไหน
ใช่ ครับ
เรื่องจริง
จริง
คันนี้เป็นรถมรดกใช่ไหม
ใช่ครับ
There's just too many fish in the sea. I can't compete. There's too many fish in the sea. My head is reeling. All I want is a little bowl with a castle and a
ตัวนี้เป็นตัวไหนครับไน
ในร้อยตัวแรกครับเสื้อ
ในร้อยตัวแรก
เสื้อเหล็ก
เสื้อเหล็ก
ใช่ครับ
นี่นะ
ใช่
สภาพวันแรกๆเป็นยังไงไหน
แรกๆคือจอดทิ้งพ่อล็อกโซ่ตายเพราะพี่ทะเลาะกับพี่ชาย
อืม
ล็อกโซ่ตายคือรถนี่ซีลงซีโร่สนิมทั้งคันชุดทรงชุดสี่นี่คือกระเด็นกระดอนไปที่อื่นหมดเลย
ครับผม
ไม่คือจอดทิ้งสิบปี
สิบปีเลยเหรอ
ใช่สิบปี
ท่านผู้ชมครับบางคนไม่เคยเห็นไนท์ใช่ไหมฮะ ไนท์ก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เคยเห็นแต่ถ้าเราดูท้ายของไนท์ครับ ไนท์จะมีความเป็นเหมือนเวฟร้อยตัวเก่ากับเวฟร้อยสิบตัวเก่า
ใช่
เหมือนเลย แต่โครงสร้างมาลักษณะคล้ายๆกันครับตรงนี้ มาผิดกันตรง เขาเรียกอะไรตรงนี้บัง
ช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้า
หน้าแผงคงแผงคอ
จะบอกว่าบังลมก็ไม่ได้
ใช่แผงคงแผงคอ
แล้วก็ตรงแผงคอ
ใช่
ตรงหน้ากากหน้าที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเวฟพามาดูไนท์กันเลยดีกว่าครับมาทางนี้กันเลยครับ
ใช่
คันนี้ทำอะไรบ้างเอาชุดสีก่อนได้ไหม
ทำชุดสี่ชุดสี่เดิมครับ เบิกชุดสี่เบิกใหม่คือช่วงหน้าตรงหน้ากากไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็บังโคลนครับ
ยังหาเบิกได้
ใช่เบิกได้อยู่
ราคาแรงไหมฮะอะไรพวกนี้
ถามว่าถ้าเบิกสูงก็แพงอยู่ครับ
แพง
แพงอยู่ครับหน้ากากก็ไฟหน้าก็เกือบพันแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ไฟหน้าก็เกือบพันแล้วเพราะมันหายากตรงรุ่นของมันจะหายาก
โอเคบางโคนนี้ก็ยัง
พอหาได้อยู่บางคนก็มีของเทียมมั่งของแท้มั่งผสมผสานได้อยู่
อันนี้แท้เทียมสลับกันหรือว่าแท้หมด
แท้หมดเลยครับแท้หมดทั้งคันเลยไม่มีเทียมเลย
โอเค สตรงสติกเกอร์ก็ของเขาหมดเลยตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่ครับ
โอ้สภาพรถแสดงว่าพ่อเก็บดีมาก
พ่อเก็บเขาคลุมผ้าไว้ครับคลุมผ้าแล้วเขาล็อกโซ่ไว้
เออดูแลดีมากล่ามโซ่ด้วย
ล่ามล่ามโซ่ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย
กลัวมันหนี
คือกลัวพี่ชายเอาไปลากพังอีกรอบหนึ่ง
หยอกหยอกหยอก <laughs> เอาท่านผู้ชมเอามาดูที่ข้างล่างกันจานไม่ใช่จานเดิมของเขาเป็นจาน
<laughs> แอล เอส ร้อยยี่สิบห้าครับ
แอล เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้แปลงอะไรไหม
ได้ได้แปลงแค่ตรงนี้ครับชุดนี้
ตรงหู
ใช่ตรงจับปั๊มเดียวครับ
ครับผมปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมติดรถเลย
ครับผมถ้าไม่เน้นเดิมอยู่ตรงนี้
เพราะของแท้มันจะดีกว่าของใหม่
ครับผม
ของของใหม่เดี๋ยวแป๊บเดียวพังและของแท้แท้ติดรถใช้ได้ยันยาวนาน
อืม
จนฝ่าจะพังก็อู้เราเจ็บแล้วอีกเจ็บอีกก็ยังไม่พัง
ขอบล้อเป็นเดล
ใช่ครับ
เป็นสีเงินด้วยนะเป็นสีเลดด้วยนะฮะ
ใช่
ก็ต้องการให้มันคุมโทนแนวสไตล์ก็จริงๆมัน เก้าสิบ มันก็จะมีสีเลดกับสีทองเนาะ
ใช่ครับ
เป็นหลักก็เน้นสีเลดเป็นหลัก
ใช่ซีเรียสไปแล้วคือต้องการเดิมให้เหมือนเดิม
ครับผม อ่ะพอมาฝั่งนี้มาดูที่เครื่องยนต์ที่บอกว่าวันแรกๆที่บอกว่าเพื่อนบอกไม่แรงอ่ะเราทำสเต็ปลูกอะไร
ลูกไซส์เพิ่มจากไซส์ดาบอีกไซส์หนึ่งครับนิดเดียว
ห้าสิบ
ห้าสิบจุดห้าอะไรประมาณนี้
ห้าสิบจุดห้าไม่ไม่แรงในความหมายตอนนั้นคือวิ่งเท่าไหร่
แต่ว่า วิ่งได้แค่ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยห้า
ของเพื่อนขับอะไรอยู่ตอนนั้น
เพื่อนขับร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เวฟร้อยสิบ
อืมเพื่อนพูดหยอกหรือเปล่า
เขาว่าด่าด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไม่หยอกเลยคือเอาจริงเลยอะ
ยังคบกันอยู่ไหม
ถามว่าครบไหมครบแต่ตอนนี้มันไม่ขิงแล้วเพราะผมทำจนสุดแล้วอะ
อืมคือแรกๆขิง
ขิงกระจายแล้วครับแล้วเขาท้าแข่งด้วยแล้วผมลองแข่งแล้วไม่ชนะ
อ่า
ยิ่งขิงหนักเขาไปอีกแล้วยิ่งดูถูกเราไปอีกว่ารถมึงไม่แรงหรอกช่างรถไปเถอะซื้อรถใหม่เถอะซื้อร้อยห้ากูอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า เออเออเออก็มันชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ
ความชอบเราไม่เหมือนกันแล้วเราชอบขับอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบสไตล์เก่าๆเก่าๆมันเข้าทรง
ครับ มันหายากพี่ว่าขับขับเวฟกับขับเนี้ยพี่ว่าขับอย่างเงี้ยดูดีกว่าความรู้สึกพี่นะแล้วแต่คนชอบรสนิยมพี่เป็นอย่างนี้พี่ว่ารถรถมันหายากมันหายากจริงๆไนท์ในท้องท้องที่ทั่วไปที่เราเห็นกับขับอยู่เราแทบไม่เห็นไนท์เลยนะ
ใช่ ใช่ถ้าไม่เห็นเลยครับส่วนมากจะเห็นแค่ร้อยสิบแล้วก็ร้อยสิบอยู่บล็อก
เออ อ่าเหมือนตอนนี้เราจะเห็นในสนามเป็นหลัก
แค่สองคัน ใช่ครับ
กระแสมันมาเป็นรถสนามฮะรุ่นนี้เป็นตัวแรกเลย
ใช่
ที่บอกว่าเสื้อเหล็ก
ใช่
อืมทน
เป็นเสือ ทน
ถึกแน่นอนคันนี้เดิมเดิมๆของของคุณพ่อเลยแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยแค่ไปทำลูก upsize ขึ้น
ทำ ทำลูก upsize แล้วก็ทำฟงทำฝาครับ
ตรงนี้ลูกเท่าไหร่
ลูกห้าสี่ครับ
ห้าสิบสี่จากเดิมๆห้าสิบ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกบอกท่านผู้ชมไป
แล้วก็ฝาทำวาล์วไทเกอร์เคียมแคมเจียแยงไอนี่ไอดีไอเสียแล้วก็เปลี่ยนคาบูไล่คาบู
ครับ อ่า ครับผม
ไล่มุมหนูแล้วก็ทำไล่ท่อเปลี่ยนคอยเป็นคอยของช่างหม่อนของแพรเป็นคอยซิ่งของพวกนี้เลย
อ่า อ่าคอยแต่งซิ่งนะครับ
ใช่แล้วก็กล่องกล่องของรถคันนี้เป็นกล่องรถป๊อปห้าสิบซีซีแต่เอามาใส่พวกนี้วิ่งแน่นอน
ยังไง
คือมันลงตัวฝากล่องเดิม
ซีซีต่ำกว่า
ใช่แต่มันลงตัวฝามันเป็นกล่องรถสองจังหวะ
อ่า แล้วทำไมถึงรู้ว่าพอใส่ตัวนี้แล้วมันถึงจะจะลงตัวได้
คือลองลองไปทุกตลอดลองทุกกล่องว่าไหนวิ่งแต่พอมาเจอกล่องนี้วิ่งจริง
อืม
ได้ดีจริงๆเพราะลอยตรงลอยตัวพอดีเลย
เป็นกล่องสองจังหวะด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคมีอะไรอีก
คือใส่ท่อเนี่ยครับ
ท่อ
เอนดูราน
Endurance นะครับ N เป็นล้าน
<laughs>
Endurance นี่ก็คือแต่งสไตล์ตรงรุ่นแต่ไม่ใช่ท่อแท้นะ
ใช่ครับ
ตรงลูกไหมไหน
ตรงลูกเลยครับนี่คือตรงสเปคของเครื่องของลูกนี้เลยครับ
อ่าแล้วเมื่อก่อนใส่ท่ออะไร
ท่อปลายโซนิกครับท่อเป็นคอเลตแล้วก็ใส่ปลายโซนิก
มันเป็นยังไงถึงเปลี่ยนมาเป็น Endurance
วิ่งวิ่งขาดบ่อยครับ <laughs> วิ่งคอท่อหน้าขาดมั่งขาดมั่ง
เดี๋ยวนะแต่ท่อ Endurance งานตลาดที่ไม่ใช่งานแท้พี่ว่ามันมันมันบางนะ
บางครับแต่บางอย่างก็หนาๆอยู่ตรงคอเนี่ยหนาเลย
คือหมายถึงคอพี่
ตก <laughs> ขอโทษครับ
คอ ขอท่อขอท่อหยอกหยอกหยอกกวนตีนแล้วกู เอาโชคล่ะ
โชคมันโชคแท้ครับโชคแท้ซื้อตามตลาดนี่แหละแต่เขาใส่ไอ้นี่มาแล้วตัวรถให้เตี้ย
โชคแท้ อืมอืม สวยงามเดิมนะครับแต่ขอบล้อไม่เหมือนกันไว้สองยี่ห้อ
ใช่ ขอบล้ออันนั้นขอบล้อที่เขาคู่กรณีเขาทำเปลี่ยนให้ใหม่
อ่า
เพราะก่อนเคยชนมา
หมายถึงคู่กรณี
เขาไปปักให้ประกันเขาซ่อมให้
อ๋อชนชนมา
ใช่แกนเกินคือเบิกใหม่หมดเลยแกนโชคหน้าเบิกใหม่หมดเลยครับ
อ๋อ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นยางยูนิสันอ๋อขอบล้อยูนิสันนะฮะไม่เคยไม่เคยรู้ครับแล้วก็ยางเป็นเวสเล็กนะฮะเอาตรงๆว่ามันมันคือรถประมาณนี้มือลงมือลิงก็แต่งทั่วไป
ใช่ ใช่เข้าไปครับห้องตาม
ลักษณะก็คือแบบเดิมสไตล์ที่แบบ แต่งออกมาเป็นลักษณะ กึ่งซิ่งนิดหนึ่งแต่สไตล์รถซิ่งที่มันเป็น เก้าสิบ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นไหมนะ
ใช่ครับ
ถ้าจะพูด เอาเงียบกิ๊บเลย
ใช่
อันนี้มีคลัตช์ด้วยนะรุ่นนี้
มีคลัตช์มือครับ
ฝั่งนี้มีอะไรไหนไม่มี
ไม่มีครับมี
ไม่มีเอาตอนนี้ไล่สเตอร์เท่าไหร่ครับ
ไม่มีเลย สิบห้าสามหกครับ
สิบห้า สามสิบหกเดิมๆเขา
ใช่ครับเดิมๆเขาจริงๆเลยมาจากสูตรสิบห้าสามเจ็ด
คันนี้กี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์ครับ
สี่เกียร์
สี่เกียร์
คันนี้วิ่งเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบทำเครื่องหมดไปเท่าไหร่ไหน
ทำเครื่องบิ้วใหม่โดนไปสี่พันเก้าครับ
สี่พันเก้าช่างไหนครับ
ช่างแถวแถวอู่วัดประดู่ครับแต่ทุกชุดหัวเนี่ยผมทำกันเอง ชุดหัวใช่ชุดหัวเนี่ยคือทำกันเอง
มาแล้ว รู้จักกับนายแอดยกล้อแล้ว ส่งไปทำเลย
<laughs>
เดี๋ยวยกเดี๋ยวยก เออ
เดี๋ยว
เออเขาทำฟรีที่นั่นเขาไม่คิดตังค์
<laughs>
ที่นั่นทำเครื่องฟรีใช่ไหมไม่คิดตังค์
ไม่งั้น
นะเสียแต่ค่าอะไรพออะไรฮะการกุศลล้วนๆครับ <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวเข้าจริงนะมีปัญหานะทำไมพี่เอ็นบอกบอกฟรีอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้ท่านผู้ชม มีอะไรจะเสริมไหมครับนี่ถ้าเก็บอีกนิดรอเลยนะ
เก็บอีกนี่คือหล่อเลย
รอเลย
พวกไล่แต่ก็ไล่น็อตเลดพวกน็อตยุคเก้าสิบใช่ไอ้น็อตหัวเนี้ยน็อตสมัยก่อน
ขี่ไปไหนมาไหนมีคนถามซื้อไหมลุงลุงลุงแก่ๆอะไรเงี้ย
มีวัยวัยรุ่นก็มีครับเพราะวัยรุ่น
มี เสียงท่อเป็นยังไงตอนนี้พี่ไม่สามารถให้ฟังเสียงท่อได้นะครับโดยสถานที่มันไม่เอื้ออำนวย
ใช่
เดี๋ยวจะให้น้องไนท์อัดวิดีโอคลิปแล้วก็เบิ้ลให้ดูนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งครับที่จะทำการเบิ้ลเสียงรบกวนนะฮะกาละเทศะมีอ่ะไนท์นั่งลงหน่อยท่อเสียงเป็นยังไง
ลั่น
ประมาณนี้
ใช่ครับ
มีอะไรเสริมอีกไหม หรือหมดแล้ว
<laughs> มีอะไรแล้ว
หมดแล้วนะครับพี่ชอบส่งนะครับพี่ติดต่อไนท์มามาถ่ายคันนี้เพราะว่าเอ่อตั้งแต่เห็นวันแรกเลยรู้สึกชอบทรงชอบวิถีรถเก่าชอบอะไรที่เป็นเก่าๆตอนนี้คือคือเก่าแอบแซบเก่าเก็บเดิมเก่าเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยช่องทางการติดต่อครับ
มีนะ เฟซบุ๊กของนะครับชื่อบุคคลสับศูนย์
อ่า
ถ้าทางไลน์เดี๋ยวทางไลน์ก็ชื่อช่างไนท์สมุทรสงครามนะครับ
ครับผม
เบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก
ทำอะไรอ่ะที่บอกว่าช่างไหน
ครับ ทำเครื่องเรือโบราณครับชื่อเครื่อง
อ๋อทำเครื่องเรือโบราณ
ใช่ครับเครื่องโรแท็กแท็กเก้ายันสองสูบทำนู่นครับเดี๋ยวไปเขียนให้
เครื่องเรือโบราณเป็นแบบไหนเอามาให้ดูหน่อยไหม ไปไปเขียนมาให้ดูหน่อยไป นี่เครื่องเรือโบราณมันเป็นแบบนี้
ใช่
มันต่างจากเครื่องเรือโบราณเออเครื่องยนต์สมัยนี้ยังไง
คือมันเป็นเครื่องสองจังหวะเป็นเครื่องเรือสองจังหวะ
อ๋อเป็นสองจังหวะ
ใช่ไม่มีไม่มี
โลเทคโลเทค
โรแท็กครับตระกูลโรแท็กเลยนี่คือโรแท็กยี่สิบ ถ้าตามไม่จริงกระโปรงเขาต้องใหญ่เป็นหอยโข่งมานี่แล้วมีบังลมตรงนี้แต่นี่เป็นเครื่องที่เขาทำแข่งมาก่อนเลยต้องเป็นแบบนี้
อ่า ครับผม
มาทำเป็นกระโปรงใส่กระโปรง บี ที สิบห้า ชุดไฟเดิมเลยเดิม
คาบู
คาบูของ ที แซด อาร์ ครับมาใส่คาบูรถ
โอ้โหชิดเคดูท่อนะท่านผู้ชมไม่ใช่ท่อท่อ
ท่อของ บี ที เก้า ครับมาทำเป็นท่อคู่
โอเค
เสียงมันจะเพราะกว่าท่อเดิม
แวดแวด
ใช่เลย
สองสูบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสองสูบครับเป็นเครื่องเก่ารุ่นหน้าทองขาว
เอาประมาณนี้ถ้าใครอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเครื่องก็ติดต่อน้องไนท์ไปได้ Facebook ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้แล้วก็เบอร์โทรที่น้องไนท์ให้ไว้ก่อนหน้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ฝากแล้วก็แชร์ด้วยครับ S Motor Thailand ครับอยู่กับไนท์แล้วก็
เครื่องยนต์เครื่องโรแท็กสองสูบ
อะไรนะ โลแท็กสองสูบ
หรือโรแท็กยี่สิบ
ครับผมแล้วก็ไนท์คันแรงที่โดนเพื่อนดูถูกคันนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม